ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมจะพาพี่น้องมือใหม่นะครับ หรือมือที่ <coughs> ละทิ้งไปเพราะคิดว่ามันไม่ได้เงินไม่ได้ทอง นะครับ การที่ไม่ได้เงินไม่ได้ทองคือเราทำไม่จริงและเราไม่เข้าใจมัน เราเกิดความท้อในที่สุดเราก็เลิกลามันไปนะครับพี่น้องแต่ความจริงๆแต่จริงๆแล้วนะครับพี่น้อง มันได้เงินครับพี่น้องอ่า อ่ายกตัวอย่างเช่นวันนี้ เครื่องซักผ้าตัวนี้ยี่ห้อซัมซุงแปดกิโลนะครับพี่น้อง อ่าผมไปซื้อมาจากร้านของเก่าในราคาสามร้อยบาทนะครับ อ่าสามร้อยบาท ทีนี้ผมก็มาทำสีอ่าตัวข้างล่างไม่ได้ทำนะครับพี่น้องอ่าทำแต่ข้างบน ข้างล่างสีเดิมๆ <coughs> แต่ว่าผมมาทำความสะอาดล้างเรียบร้อยดูดีขึ้นมาอ่าหลังจากนั้นมาผมก็มาซื้อสีอ่าหนึ่งกระป๋องนะครับพี่น้องนี่ครับ อ่าสีหนึ่งกระป๋องสีตะกั่วนะครับ อ่ายังไม่หมดครับกระป๋องนี้นะครับยังมีอยู่ <coughs> กระป๋องสี่สิบบาทนะครับพี่น้องรวมความแล้วเครื่องตัวนี้ผมซื้อมาสามร้อยสี่สิบบาท อ่าที่ผมมาเช็คมา <coughs> ซ่อมแล้ว ไม่ได้ลงทุน ซื้ออะไรมาใส่แม้แต่ตัวเดียว เนื่องจากว่าอ่าหนูกัดสายไฟอ่าแล้วสายน้ำมันรั่วปั่นแห้งไม่ได้ซักไม่ได้ <coughs> น้ำล้นถัง นะครับหนูกัดสายน้ำอ่า <coughs> ผมก็ สายน้ำที่บ้านผมมันเยอะผมก็มาเปลี่ยนทำแล้วเสร็จแล้วมันก็ทำได้ทำงานได้ อ่าตอนนี้หลังจากที่มันเป็นรูปเป็นร่างหน้าตาดูดีสวยนะครับน่ารัก <laughs> ลูกค้าเอามาให้ให้ราคามาเลยครับ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทเห็นไหมครับ นี่นะครับ ซื้อมาสามร้อยสี่สิบบาท ตอนนี้ เขามาถามซื้อ สองพัน บาทเห็นไหมครับว่าได้ไหมครับเพราะฉะนั้นพี่น้องมือใหม่จะไปกลัวมันทำไมครับว่าจะไม่ได้ งานซ่อมเครื่องซักผ้านี้ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับพี่น้องเพียงแต่เราทำดีๆอ่าการที่เราจะทำให้มันดี มันมีอะไรบ้างที่จะทำให้มันดี <coughs> หนึ่ง <coughs> เราต้องเข้าใจเครื่องซักผ้า ว่า องค์ประกอบของมันมากับเครื่องของมันตัวนี้ครับ ว่ามันมีส่วนพัวพันและทำให้เกิดมีปัญหาได้อย่างไร เสร็จแล้วเราต้องแกะบ่อยงัดบ่อย <coughs> ศึกษามันไปเรื่อยๆเราจะชำนาญและทีนี้เราก็จะเข้าใจมัน ในที่สุดมันก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับเรานะครับพี่น้องอันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูว่า <coughs> มันง่ายยังไง <coughs> มันง่ายง่ายมากถ้าพี่น้องเข้าใจมันและทำอย่างที่ ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ อ้าวทีนี้ไม่ต้องกลัวหลังจากที่เครื่องซักผ้าเขาเอามาซ่อม อ่าเราก็เอาครูเราก็เอาเครื่องซักผ้าเลยครับพี่น้อง เป็นครูฝึกสอนเรานะครับ อ่าหลังจากที่พี่น้องอ่าได้รับเครื่องจากลูกค้ามาแล้วนะครับ พี่น้องอ่า <coughs> เอา <coughs> โอ้โหสบายใจหนูกัด หนูกัดสายไฟสองเส้น โอ้ยต่อปุ๊บโอ้ยทำงานได้เลย อ้าว ทำงานได้แล้วเอ้ยรอตังดีกว่า อย่าไปทำแบบนั้นนะครับ พี่น้อง อ่าองค์ประกอบของมันมียังไงพี่น้องต้องตรวจดูอย่างเช่น ซีลีนอยน้ำหรือว่าวาล์วน้ำตัวนี้ <coughs> ถึงมันจะปกติดีอยู่ เพราะพี่น้องต่อสายไฟนี่หนูกัดสายสวิตช์สองเส้นไอ้ทำงานได้แล้วรอตังเราต้องฝึกหัดตัวนี้ด้วยนะครับพี่น้อง หลังจากที่ <coughs> เราฝึกหัดตัวนี้ <coughs> เราถอดออกมาเลยครับพี่น้อง ถอดออกมา ถอดออกมาแล้วมาทำการล้างนะครับ พี่น้องอ่าล้าง <coughs> อ่า จะไปถอดมันทำไมอ่ะเสียเวลา เพราะว่า <coughs> มันดีอยู่ อ่ารอมันเสียก่อนเราค่อยมา มาเช็คดู ถ้าคิดแบบนั้นนะครับ <coughs> โอกาสที่เราจะเก่งและชำนาญ มันก็จะช้าลงไปอีกนะครับ พี่น้องช้าเข้าไปอีก อ่าหลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ พี่น้อง อ่าเราก็มาทำการล้างนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ ล้าง ทำไมเราถึงล้าง <coughs> เพราะเราอยากรู้เราเอามันเป็นครูฝึกเราเลยนะครับ พี่น้องผมก็เป็นเหมือนกัน อ่ามาดูการทำงานของมันว่า เอ้ย <coughs> น้ำรั่ว อ่าบางครั้งลูกค้ามาช่างน้ำรั่ว อ่า เราก็ไปเข้าใจมันช่าง <coughs> น้ำไม่ไหลเราก็ไปเข้าใจมันหลังจากที่เราถอดออกมาล้างมาทำความสะอาดว่าการทำงานของมันเป็นแบบไหนเห็นไหมครับอ่า ดำปีเลยครับ <coughs> ทีนี้ <coughs> ไอ้กระบอกตัวนี้ ก็มีส่วนอ่านะครับตัวนี้นะครับอ่า นี่นะครับ อ่าหลังจากที่อ่า ไฟเข้านะครับพอกระแสไฟเข้าวิ่งมาปุ๊บไอ้ตัวนี้จะ ถูกดึงเข้ามาข้างใน ทำให้น้ำเข้าถังไปเลย อ่าพอปิดเครื่องปุ๊บไอ้ตัวนี้โผล่ขึ้นมาปิดหน้ายางตัวนี้ <coughs> ปิดตัวนี้นะครับ น้ำไม่ไหล ครับ นี่นะครับอ่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นมาเราก็ทำการเช็คซ่อมได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องวิ่งไปหาใครไม่ต้องถามใครอ่า เราจะมารอเอ้ยหนูกัดสายไฟ <laughs> สบายมากแค่นี้ไม่ได้ <laughs> เราต้องหัดหัดด้วยนะครับนี่นะพี่น้องอันนี้เราต้องฝึกด้วยนะครับ ฝึกฝึกทั้งที่มันยังดีอยู่และลูกค้ามาให้เราก็ฝึกของลูกค้าเลยครับ ของเขาดีอยู่ พอเรามาประกอบเสร็จปุ๊บเอ้าทำไมน้ำมันไหล <coughs> อันนี้แหละครับมันจะเป็นครูฝึกเราว่าเราจะต้องทำยังไง <coughs> เพื่อไม่ให้มันไหล <coughs> แต่ถ้าเรากลัวว่าเอ้ยกลัวมันจะไม่ดีไม่ต้องแกะดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่ดีเสียเวลาเอาเงินอันนี้คิดผิดครับ เพราะเราต้องแก้ไขในสิ่งที่มันผิดนะครับพี่น้อง ถ้าเราไม่แก้ไขตรงนี้เราจะไม่ไม่เข้าใจกับสิ่งที่มันยากมาเลยเสร็จแล้วเราจะรอกินแต่ง่ายๆเพราะอันง่ายๆนั้นมีน้อยมากในโลกครับมันต้องมียากบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นต้องฝึกหัดไอ้ตัวนี้ไปด้วยนะครับเอาของลูกค้านั่นแหละครับ อ่าเอาของลูกค้านะครับมามาทดสอบทดลอง วันหน้าถ้าเราเจอเราก็แก้ไขได้นะครับพี่น้อง จนกว่ามันเสียจริงๆแล้วเอามิเตอร์วัดแล้วมันไม่มาเราค่อยเปลี่ยนนะครับ อ่าครูฝึกตัวนี้อ่าผ่านไปแล้วครับอันนี้เป็นครูฝึกของเราได้นะครับพี่น้อง อ่าต่อมา <coughs> เราก็ต้องมาดูนะครับ เราต้องมาดู เห็นไหมครับว่า อ่าตัวนี้ อันนี้ถังซักนะครับพี่น้อง <coughs> มันยังดีอยู่ตัวนี้นะครับพี่น้อง อ่าน้ำก็ไม่ไหลไม่เป็นไรเราว่างปุ๊บเราแกะถอดดูเพื่อทำการฝึกฝนตัวเองไปในตัว ถอดออกมาล้างทำความสะอาดข้างในมีอะไรบ้าง บางครั้ง <coughs> อาการนี้มี <coughs> เช่น ช่าง น้ำมันไม่ไหลออกถังเลยอะ ปั่นแห้งก็ไม่ได้นะครับ อ่าทีนี้เราก็มาตรวจสอบดูอ่ากดปั่นแห้งดู <coughs> ดูว่าเอ้ยเดนน้ำทิ้งดึงไหม <coughs> อ้าวเดนน้ำทิ้งไม่ดึง มีหน้าน้ำถึงไม่ไหลออกเราก็มาเช็คสายไฟมันว่ามันขาดตรงไหนบ้าง จากด้านบนมาถึงด้านล่างเสร็จแล้วก็มาเช็คดูไอ้เดนน้ำทิ้งมันเสียเราเปลี่ยนมันก็หายครับ จากนั้นมาเอ้ยเดนน้ำทิ้งยังดึงได้อยู่นี่ทำไมน้ำมันไม่ไหล แล้วก็มาถอดตัวนี้ออกมา มาเช็คดูด้านในกระบอกว่ามีอะไรอุดตันมาหรือเปล่าท่อระบายน้ำทิ้งนะครับท่อระบายน้ำทิ้ง <coughs> อุดตันหรือเปล่านี่เราต้องมาตรวจเช็คดูนะครับพี่น้อง อ่า นี่อาการโดยรวมของมันมาพี่น้องมือใหม่ต้องหัดฝึกหมดนะครับพี่น้องไม่ใช่ว่าจะมารอหนูกัดหนูแทะอย่างเดียวนะครับ อ่าทีนี้อ่าโครงสร้างของมันมีปัญหาขึ้นได้ยังไงนะครับพี่น้อง <coughs> โครงสร้างตัวนี้ <coughs> สร้างปัญหาในขณะที่การปั่นแห้งได้ถ้าติดตั้งถังไม่ตรง <coughs> ถังไม่พอดีทำให้การปั่นแห้งเขย่า เสร็จแล้วเครื่องก็จะทำการ error และ หยุดปั่นแห้งนะครับก็มีส่วน ทีนี้เราเป็นช่างเราก็ต้องรู้ รู้ว่าอาการนั้นอาการที่ขึ้นมาเราต้องรู้จากนั้นมาเราก็ต้องมาตรวจเช็คดูสปริงนะครับพี่น้องสปริงโช้คนะครับพี่น้องสปริงโช้ค <coughs> สี่ตัว เราต้องตรวจดูว่าความยืดหยุ่นของสปริงนั้นอ่ามันพอดีกันหรือเปล่าเพราะมันใช้งานมานาน <coughs> บางทีมีการติดตั้งถังเอียงอ่ามันก็ทำให้สปริงโช้คเสียได้และอาจจะมีน้ำรั่วลงมาปุ๊บอ่ามันทำให้สปริงด้านใน <coughs> เป็นสนิม <coughs> นะครับอ่าทีนี้อ่าถ้ามันฝืดมากเกินไปเราก็เอาจระบีเข้าทาตรงนี้เพราะตรงนี้จะมียางอยู่นะครับพี่น้องอ่าคอยยืดหยุ่นหากันได้แล้วก็จระบีทาตรงในขอบนี้นะครับด้านในนะครับอ่าเสร็จแล้วก็ <coughs> มาดึงดู <coughs> ดึงดูสี่ตัวเลยครับว่ามันยืดหยุ่นได้ขนาดหรือเปล่าจากนั้นมาไอ้ตัวนี้ก็สำคัญ อ่าถ้ามันรับกับถังนานๆเข้าไม่ไม่มีจระบีเวลาเครื่องเขย่าการทำงานอ่ามันเหนียวหนืด <coughs> มันทำให้เครื่องอ่าถังนั้นอ่ายืดหยุ่นไม่ได้ขนาดแล้วก็เอาจระบีทานะครับอ่าด้านบนนี้ก็เหมือนกันครับนี่นะครับอ่าบางครั้งมันเหนียวหนืดหรือมันเป็นสนิมอ่าแล้วก็จระบีทาให้มันสักหน่อยนะครับพี่น้อง อ่า <coughs> แต่บางรุ่น บางรุ่นจะมีฝาปิดแบบนี้นะครับพี่น้องอ่าฝาปิดแบบนี้อ่าเห็นไหมครับ ฝาปิดแบบนี้ทีแล้ว อ่าพอน้ำไหลลงมาครับใช้นานๆน้ำไหลลงมาอยู่ในกระบอกนี้เต็มเป็นสนิมแดง เสร็จแล้วพอมันกระด้าง <coughs> มันดึงไม่ได้ครับพี่น้องเห็นครับมันฝืดมากนะครับฝืด เราก็ต้องเทาะตัวนี้ออกมาทำความสะอาดล้าง อ่าเสร็จแล้วก็ทาจระบีเข้าไปด้านในใหม่อย่าไปเอาทาตรงนี้นะครับ <laughs> นี่นะครับถ้าทาตรงนี้ <coughs> การยืดหยุ่นจะไม่ได้ได้ขนาดกันนะครับพี่น้องมันจะลื่นและทำให้ถังเด้งไปเด้งมาเด้งไปมาได้นะครับอย่าไปทาตรงนี้ทาตรงในกระบอกด้านในนี้ได้เพื่อมันมีมียาง มียางคอยรับกันดูดดูดกันไว้อยู่นะครับ <coughs> นี่ครับอันนี้ไปไม่ได้ ดึงดึงไม่ไปนะครับเขย่าแน่เพราะฉะนั้นต้องตรวจเช็คดูไอ้สปริงสี่ตัวว่ามันยืดหยุ่นได้ขนาดกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องอันนี้ก็มีส่วนครับมีส่วนทำให้ เครื่อง หยุดการทำงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องมือใหม่จะต้องตรวจเช็คและรู้ รู้องค์ประกอบของมันให้หมดว่ามันมีอะไรบ้าง อาจจะมารอโอ้ยหนูกัดสายไฟเออเอาลูกพี่ครับอันนั้นอ่ะ สี่แปดอ่ะมันเป็นอะไรแค่นั้นอ่าพอมาเจออีกอาการหนึ่งอันนี้อะไรเนี่ยทำไม่ได้แล้วทีนี้ อ่าหลังจากนั้นมาเราก็มาดูแกนซักนะครับนี่นะครับ อ่าแกนซัก แกนซักนี้ <coughs> เมื่อมีปัญหาติดข้างหรืออะไรเป็นสปริงน้ำรั่วต้องสังเกตดูว่าอ่ามีน้ำรั่วลงมาหรือเปล่าแกนซักเสียหรือเปล่านะครับพี่น้องเราต้องเราต้องดูถอดออกมาดู อ่าด้านในนี้มีสปริงอยู่นะครับพี่น้องเห็นไหมครับสปริงอยู่อ่าคอยอ่าคอยรัดแกนปั่นแห้งนะครับและเวลาคลายมานี่ปุ๊บมันจะทำให้ไอตัวซักหมุนได้รอบไปไปมาได้นะครับ ถ้าไอตัวนี้จากปุ๊บ ซักติดเลยนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ ว่ามันมีส่วนพัวพันกันเพราะฉะนั้นพี่น้องมือใหม่ต้องตรวจสอบดูให้ดีนะครับตรวจสอบดูให้หมดนะครับทีนี้เราอยากรู้ว่ามันมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง <coughs> เราถอดมาเลยครับ ถอดออกมาดูนะครับเห็นไหมครับจะมีแกนอันนี้แกนปั่นแห้งนะครับพี่น้อง อ่าด้านในนี้ก็จะมีสปริงอยู่ <coughs> นะครับนี่ สปริงอยู่อ่าทีนี้เรามาซ่อมเครื่องซักผ้าเราไม่ดูโดยละเอียดและไม่ฝึกฝนอ่า อ่าฝีมือเรานะครับ เราก็จะไม่รู้อะไรเลยนะครับพี่น้อง อ่าจะรู้แค่อาการสองอาการที่ <coughs> เขาแนะนำมา เพราะ <coughs> เครื่องซักผ้าแต่ละเครื่องมันมีเป็นเป็นพันอาการนั่นนะครับ ไม่ใช่มาอาการ สี่แปด สี่เก้า แค่นั้นอย่างเดียวไม่มี มันมีหลายอย่างนะครับ อันนี้สปริงตัวนี้เห็นไหมครับว่าอ่าสปริงแค่นี้นะครับ อ่าผ้าพี่น้องแห้งเพราะสปริงเส้นนี้นะครับพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย ครับไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่า อ่าสปริงตัวนี้อ่าเวลาเฟียงมูเล่อ่าคลายออกมาสปริงตัวนี้จะรัดแกน อาจจะรัดแกนปั่นแห้งตัวนี้นะครับเห็นไหมครับว่า มันเอาไปได้ยังไงอ่าเป็นจระบีลื่นด้วยนะครับเห็นไหมครับสปริงแค่นี้อ่าผ้าเต็มถังทำไมมันเอาไปได้นะครับมันเอาไปได้นะครับเพราะสปริงตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องตรวจสอบดูให้ละเอียด <coughs> ว่าทิศทางมันเป็นแบบไหนยังไงมันมันเสียบเข้าเสียบออกยังไงต้องฝึกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ฝึก เราจะไปฝึกแค่ต่อสายไฟมันง่ายเกินไปนะ <laughs> มันง่ายมาก อันนั้น <coughs> มันง่าย และพี่น้องบางท่านที่ซ่อมมาห้าปีสิบปีนะครับ รู้สึกว่าซ่อมยากซ่อมเย็นก็เพราะ ความละเอียดไม่มีไม่แกะไม่งัด ไม่ดูว่า มันมีอะไรบ้าง จะคอยแต่ว่ามันไม่ทำงานด้านบนสายไฟขาดหนูกัดหนูแทะ ทีนี้ ข้างล่างไม่ดูเสร็จแล้วก็ไปหาเปลี่ยนมาใหม่แต่ถ้ามันยังดีอยู่เรา เราก็ซ่อมได้แต่ถ้ามันเสียแล้วเราถึงค่อยเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้อาการของมัน รู้ วิธีการทำงานของมันด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องมือใหม่จะต้องดูนะครับแกะดู อยู่ว่างๆ อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าต้องเช็คดูว่าการทำงานมันเป็นแบบไหนยังไง ทีนี้เราก็จะได้รู้ แล้วนานๆเข้า มันจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเรา ไม่ว่าเฉพาะตัวนี้ตัวเดียว ทั้งเครื่องซักผ้าเป็นเครื่องเลยนะครับมันง่าย ง่ายสำหรับเรานะครับพี่น้อง อ่า ต้องตรวจดูให้ละเอียดนะครับเพราะส่วนประกอบองค์ประกอบของเขามานั้นอ่ามันจะมีส่วนพัวพันทำให้เกิดปัญหาได้ทุกอย่างนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้น ให้พี่น้องมือใหม่ทั้งหลาย <coughs> กลับมาพิจารณาดูใหม่นะครับและมาเริ่มทำงานทำมันใหม่เพราะมันเป็นสิ่งที่มันได้เงินจริงๆมันไม่ได้เงินผมไม่บอกนะครับผมจะไม่บอกมาแย่งอาชีพผมแน่นอนเพราะว่ามันได้เงินจริงๆผมก็อยากให้พี่น้อง ได้เงินและทำได้และทำดีไม่ต้องเก่งมากมายทำได้แค่ผมนี้ก็พอใจแล้วหากินได้ไม่อดแน่ <laughs> เห็นไหมครับ <coughs> ยกตัวอย่างเช่น <coughs> ไอ้ระบบซัมซุงนี่นะครับเห็นครับมันก็ไม่มีอะไรมากระบบวงจรอ่ามีสวิตช์ pressure ข้างล่างก็มีเดนน้ำทิ้งมอเตอร์ ด้านบนนี้ก็มีอ่าวาล์วน้ำหรือไอ้ที่เดินน้ำแค่นี้เองครับถ้าหนูกัดสายไฟตัวนี้ขาดนะครับพี่น้องอ่า <coughs> มันก็ตัดสัญญาณไม่ให้ไอ้ pressure จับความถี่ได้ส่งเข้าหา ซี พี ยู ซี พี ยู ก็ สั่งหยุดการทำงานขึ้น ดี อี นั่นแหละครับง่ายจะตายเพราะเครื่องซักผ้า <coughs> ทุกอย่างทุกแนวเขาจะมาระบบเดียวกันหมดยกเว้นเขาจะดัดแปลง <coughs> ตรงนั้นหน่อยกลยุทธ์ตรงนั้นตรงนี้หน่อยครับมันจะเหมือนมาระบบเดียวกันหมดนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเครื่องซักผ้าแต่ละรุ่นออกมาไม่มีเครื่องไหนซักสิบรอบห้ารอบสิบรอบได้เพราะมันจะซักเหมือนกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจและแกะงัดบ่อยๆและศึกษามันไปเราจะเราก็จะได้ เก่งขึ้นและชำนาญขึ้นเสร็จแล้วมันก็เป็นอาชีพของเราได้ตลอดชีวิตนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นผมเลยเอามาแนะนำให้พี่น้องมือใหม่อย่าไปท้ออย่าไปกลัวนะครับมีอะไรไม่เข้าใจถามผมได้ผมจะบอกเท่าที่ผมรู้และแค่รู้เท่าผมนี้ก็หากินได้แล้วครับพี่น้อง <laughs> ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปและกดติดตามให้กำลังใจผมนะครับอขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จนะครับพี่น้องสวัสดีครับ